ต้องขออภัยนะฮะอาจจะไม่ได้ตอบในข้อคำถามของท่านธนากรตรงนั้นอย่างชัดเจนนะครับ ในระเบียบของกองทุนพัฒนาแห่งชาติในเรื่องของเงินรางวัลนะครับก็จะมีแบ่ง ระดับนะครับว่า ระดับโลกนะครับระดับเอเชียระดับอาเซียนนะครับ หรือระดับที่เป็นมหกรรมกีฬาคือโอลิมปิก เอเชียนเกมหรือพาราลิมปิก นะหรือเอเชียนพาราเกมอะไรพวกนี้นะฮะจะมีการแบ่งระดับของเกมพวกนี้อยู่ ระดับที่1นะครับอันที่2คือเป็นกีฬาที่เป็นประชาชนนะคือเราเรียกว่ากีฬาทั่วไป นะครับหรือเป็นกีฬาระดับเยาวชนนะครับก็คือไม่เกิน18ปีนะครับหรือเป็นกีฬาคนพิการนะฮะมันจะ มีเลเวลของการแบ่งตรงนี้อยู่นะครับคราวนี้นี่อีกส่วนหนึ่งนะครับที่มีการพิจารณาก็คือในเรื่องของ เกมที่เกี่ยวพันกับโอลิมปิกเกมนะครับบางการแข่งขันกีฬาผมยกตัวอย่างนะครับบางชิ้นกีฬาเนี่ย รุ่นน้ำหนักไม่ตรงกับโอลิมปิกเกมนั่นคือกีฬาที่เป็น กีฬาสากลโอลิมปิกนะครับรุ่นน้ำหนักไม่ตรงกันนะครับการมอบเหรียญรางวัลนะก็มีความต่างนะครับต้องเรียนนี้ว่าอย่างเช่นยกน้ำหนักนะฮะ ถ้าเป็นกีฬาโอลิมปิกเกมเนี่ยก็คือนับ1เหรียญ นะครับก็คือเอาท่า snatch กับท่า jerk มารวมกันแล้วเป็น1เหรียญ นะครับแต่ขณะเดียวกันนะฮะบางอีเวนต์การแข่งขันจะมีว่า jerk ก็1เหรียญ snatch ก็1เหรียญรวมก็1เหรียญ นะครับเหมือนกัน1บวก1เป็น3นะแต่ขณะเดียวกันอีกอันนึงก็คือ1บวก1เป็น1นะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับเราพยายามที่จะทำให้ ข้อมูลความชัดเจนนะครับของการสนับสนุนในเรื่องเหรียญรางวัลให้มันมีความตรงกันมากที่สุดนะครับแต่ขณะเดียวกันนะฮะกำลังมีการปรับปรุงอย่างที่เรียนนะว่ามีการศึกษานะครับอย่างชัดเจนทั้งในส่วนของต่างชาติเองนะครับในส่วนของประเทศไทยเองว่ามีความเหมาะสมหรือไม่ในการที่จะให้ในอีเวนต์ต่างๆในเลเวลต่างๆนะครับในการแข่งขันต่างๆว่ามีความจะบริสุทธิ์ยุติธรรมมากน้อยแค่ไหนกับนักกีฬาของทุกคนนะครับ ตัวเลขที่เป็นจำนวนว่าเป็นเงินเท่าไหร่อาจจะจำไม่ได้ทั้งหมดนะครับแต่มีการแบ่งระดับอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ